แบกแชง
So many monster โอ้ so many monster หรือ
สวัสดีเพื่อน เรามีดาบทอง
โอ้มันมีมันมี monster เยอะมากเลย
เราปรับโหมด hard อะ
เฮ้ยวิล่าวิล่าน้องน้องน้องไก่ไม่มองเราวิล่า วิล่าวิล่าตายวะเฮ้ย วิล่า มันหมดแล้วเลยโอ้โหวิล่าโอ้โห monster ใส่เกาะทองสองตัวบวกกับใส่ ใส่เนี่ย แต่เราไม่ยิงกันแน่น
อภิมาอภิมาคอนไลอะ
ไอ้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 เนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่ไอ้ท่าหมาจะหรอกโคตรเยอะแม่งหมาอย่างเยอะเลยเว้ย
เออ ต้อง ต้องทำตอนแรกพี่
โอ้เรามาหมดแล้ว
กลับมาถึงบ้านสักที บ้านแสนสุข ไฟแช็กสามอันอะได้มาน่ะ
เราไม่อยากตายตอนนี้ คือเราเลือดเหลือปิ่งเดียว จะจะจะสิ้นใจให้ได้แต่เรา ไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว
อย่าเพิ่งตายไม่
หมาจะตายแล้ว ตายแล้ว เราเหลือเลือดปิ่งเดียว
ตายได้ก็ดีเอง
ตายแล้ว เออ
เออ ถ้าจากไหนตายเหอะ
เตียงเตียงมี save ก่อน
โดนลุงกระทืบฮะ ลืมปิดประตูบ้าน ตรงนั้นเราเพิ่งไปมามันจะเป็นทุ่งกว้างๆ ทำไมพื้นที่มันคุ้นๆ เราเดินวนเหรอวะ เฮ้ยซากุระ